ขายที่ดินใกล้แหล่งชุมชน ติดคลอง มีบ่อน้ำในแปลง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินกงไกรลาศ ตั้งอยู่ที่ตำบลกง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย แปลงที่ดินมีเนื้อที่ 1 ไร่ 14 ตารางวา ทางทิศเหนือยาว 69 เมตร ทิศใต้ยาว 63 เมตร ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกกว้าง 35 เมตร สถานที่ใกล้เคียง แปลงที่ดินห่างจากโรงเรียนบ้านกง 700 เมตร ห่างจากวัดกงไกรลาศ 800 เมตร ห่างจากตลาดสดเทศบาลตำบลกงไกรลาศผ่านทางถนนหมายเลข 1055 1.3 กิโลเมตร ห่างจากวัดบ้านกลาง 2.1 กิโลเมตร และห่างจากที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศเพียง 3.3 กิโลเมตร ภายในแปลงที่ดินด้านหน้าแปลงจะเป็นพื้นที่โล่งติดกับบ่อน้ำ และจะมีป้ายประกาศขายติดอยู่ด้านหน้าแปลง บริเวณรอบๆบ่อน้ำ มีต้นไม้มีต้นไผ่อยู่เป็นกอสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ และข้างๆจะเป็นที่นาที่อยู่ติดกับคลอง ที่ดินใกล้แหล่งชุมชน ติดคลอง มีบ่อน้ำในแปลง อยู่ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศ รอให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ 0623941698 หรือ 0625416224 รีบจองเลย